เพิ่นบ่ได้เมมเบอร์เจ้าของสวนเนาะ
โอ้คืองามแท้
เพิ่นต้องใส่เพิ่นบ่ได้เมม
โอ
บรรยากาศดีเลย้เนาะ เป็นหยัง สวนไหม
กะหล่ำพี่น้องนะคะ
ดีดี
อืมมักโตนะ
เบิดเลย
โอ้
ปล่อยเลย
กะหล่ำ หนูโอ้โห ปาดบักใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นสวนกะหล่ำนะคะ
ทำไปนำของสวน
กะหล่ำปลีแล้วก็รู้สึกว่าทางนู้นจะเป็นแตง นะ นูนค่ะที่นี่เขาปลูกทั้งกะหล่ำ นะคะกะหล่ำปลีนะคะทั้งแตงกวา โอ้โหเยอะเลย
ไปหาพยาบาล
อ่ะสองหนุ่ม ไปลุยดู ผักกะหล่ำแล้วตอนนี้ คือบอกได้เลยว่าสวยมากค่ะ สดๆนะโอ้ถ้าเราได้กินแบบสดๆนะคะ จะอร่อยมากๆเลยนะ เอแดนก็ซื้อไปถุงถุงหนึ่งถุงแล้วนะคะเพราะว่าเอแดนจะไปทำขนมกุ้ยช่ายจี นะเดี๋ยวไปซื้อกวางตุ้งมาเสริมนิดนึงแต่เราจะใส่กะหล่ำ กะหล่ำปลีก็ได้นะผักกาดขาวก็ได้นะคะทุกคน เนาะเพราะว่าเอแดนไม่ได้ทำขนมกุ้ยช่ายเจนานแล้ว นะคะเรามีเครื่องนวดแป้งแล้วเราทำแป๊บเดียว นะคะเพราะว่าป้าก็อยากกินเหมือนกัน เดี๋ยวจะทำให้ป้าชิม ไม่ได้กินนานแล้ว นะน้ำจิ้มของเอแดนนะสูตรเด็ดนะทุกคน นะไม่เหมือนใครนะน้ำจิ้มนะ อืม โอ้สวยมากเลยบรรยากาศ อ่ะนี่นะคะ ทางด้านโน้นก็เป็นแตงกวา นะแตงกวา คุณนายสวนผักลงไปแล้วนะคะพี่น้อง บุกสวนผักค่ะพี่น้อง อ่าป้าสั่งกะหล่ำไว้นะคะ
เงินทอง
อ่ะโอ้ยดูเบานุ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไม่ทันไม่ทัน
โอ้ฮะตะคอย
โอ้โหเจ้าของสวนมาแล้ว นี่อ่ะเจ้าของสวนมาแล้วโอ้ป้าตกใจเลยพี่น้อง เนอะทำไมเจ้าทำร้ายอย่างนั้นล่ะลูกเอ้ย
ฝั่งนี้มันจะหัวใหญ่กว่า
เออ อันนี้ตัดสดๆเลยหรือเปล่าคะ
มา
อ๋อตัดสดๆเลยโอ้โหพี่น้อง พาดเออไม่เราเลือกได้ไหมคะ
เขามาใกล้โพดใกล้โพด
โอ้ มีการเลือกได้ด้วย
ฮะ
อืม
อากาศจะบอกเลยค่ะ คุณบักแตงพ่อบอกค่ะ
เออ โอ้อุ้ย
แตงเป็นหมากก็ยัง
โอ้ยเอาบักแตงน้ำ
อันนี้เจ้าของสวนมาเองเลย
อืมเจ้าของสวนมาเอง
ถ้าไม่มานี่ถ้ามาช้ากว่านี้เราเขามาปิดเอาเราขึ้นรถเมื่อเลยนี่นี่นะ
โอ
ขอดูบัก้แตงก่อน
นั่นเอารถเพิ่นมานั่นโอ้
เออเอาโลดมา
อ๋อค่ะนุบังลักษณะการปลูกค่ะ
เอ
นี่ครับกะหล่ำ
มันก็จะปลูกลงดินนั่นแหละแล้วมันก็จะไต่ขึ้นมาทั้งไอ้
อ
เอาไปปลูกอยู่หน้านี่ในการในยาม
ไม้นี่
ฮะ
หนาวปีหน้านี่
ว้า แตงเป็นดอกแล้ว
เป็นหมากแล้ว
มาใส่โอ้เป็นหมากแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาจะเอาเสือกพีอีวะนี่
ฮะ
หรือเอ็นวะ
เสือกเอ็น
เอ็น
ฮ่า
เอาเอา
ฮ่าโน่โน่
เอาเอา โอ้
แม่เพิ่นกระจุดพุดโพด
สาวสวนแตงแห่งเมืองที่
อ่าแตงนะอ๋อแตงมันเพิ่ง
อีกสองปีว่าเรือกันนาน
แตงมันมันยังไม่โต
สอนกันไปเรื่อยๆนะ
ฮะ
อืม
นี่นี่คือหน่วยบักแตงหน่วยบักแตงทุกคนเห็นบ่นี่
พอดีแสบได้ซ้ำนั่นนะ
พอดีแซ่บฮะ
เจ้าก็จีแสบต้องหอยโพดมันน้อยโพด
บอ เนาะ เมื่อท่อกีตานี่ แต่ว่าสวน
ไปหาไปเบิ่งสวนใดเพิ่นว่าเพิ่นจะเอานะ
คือเราดูเป็นแบบอย่างเอาไว้จะปลูกที่นาเราจะปลูกได้ไหม
ได้
ฮะแปลงหลังบ้านพี่แอนเนี่ยไปดูไม่ออกเลยตอนเนี้ย
ขึ้นแล้ว ไอ
ไม่รู้อะไรเป็นอะไรไม่รู้แปลงผักอะไรไม่รู้เรื่องเลย
้
เนี่ยต้องไปตัดต้องไปตัดไม้มาอย่างนี้นี่
ผสมค่ะผสมผสาน เขาเรียกผสมผสานค่ะป้าแปลงผักหลังบ้านแอนผสมผสาน
มันคือสายพี่อีนะ ว่าเอ็นนั่นนะ
มันเป็น
ไป
คือสายเขาจะมาตำศาสตร์นี่
เออนั่นแหละ
แม่นบ่ครับเสือกตำศาสตร์นะมันบ่ครับเขาจะเอิ้นว่าเสือกอย่างเนาะ
มันจะมีแบบหนึ่งมัน
นี่นะแตงนะทุกคน ดูดู
อันนี้มันยังอ่อนอยู่แม่นบ่ครับ
ดู ดูฮะนี่อ๋อเวลาเขาจะตัดเนี่ยเขาจะต้องดูแปลงด้วยนะคะว่า
ต้องถามเจ้าของสวนเพิ่นว่า
แปลงไหนตัดได้
ถามเพื่อนนะเพื่อนทำเป็นร่องเป็นร่องไว้เลยเนาะ
เหมาะที่จะตัดนะคะเหมาะที่จะ
ไม่ให้น้ำมันออก
ตัดไปขายได้แล้วนะคะ
ปีนี้บ่งามบ่ครับ
โอ้ปีนี้ไม่งามนี่ขนาดไม่งามแล้วเนี่ย
หัวนี่
ขนาดว่าบ่งามเลยนี่
โอ้เขาบอกว่าไม่งามแล้วเนี่ย
อันกะหล่ำนี่เพิ่นมักน้ำบ่ครับผม
อ๋อกะหล่ำไม่มักน้ำแต่มักแดด
ถ้าน้ำพอประมาณแม่นบ่ครับ
นี่ก็น่าสีห่อนี่ ใส่อีกน้ำอีกเทื่อนึงกับเซาเนี่ย
โอ้นี่เดผักกาดนะ
อืม
เพิ่นว่านี่อยากได้อยากได้อะไรก็เอาโลดนี่เพิ่นว่า
อ่ะ
ตอนนี้มันไม่ไกลจากวัดนะแต่ว่าเปิดเพลงแบบตุ้มเลยนะคะ
นะคะ เราจะไปที่ประกาศเขียวนะคะ ประกาศเขียวอยู่ฝั่งด้านนู้นนะคะ
ขายยังไงค่ะ สิบกิโล
เอาคิดเอาเลยหัวอะไรกัน
เลือกหัวรถ เลือกหัวเลยเอามีดเลยค่ะ
โอ้นี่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 ใหญ่ๆนี่
โอ้เลือกได้เลือกได้
อ๋อผักกาดมันเรื่องกระหลำบอก
อากาศ
โอ
บอ
เห็นไหม
จะโทษ
้ยเราเลือกได้
ฮะ
ป้าป้าดู โอ้มักไงเลย
ไอ้เพิ่นสาธิตดูตัดจังไดน่ะตัด
โอ้
ฮะ
เป็นอยู่บ่
โห
ตัดตรงไหนค่ะ
ปาดจวดเลยมันบ่
ก็จะเอามีดตัวตัด
อืม
โอ
โอ้
ปาดหัวใหญ่เลยไหมพี่น้อง
้
หัวมันใหญ่นึงเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวขอตัดบ้างนะ
โอ้
โห
บริโภคนี่นี่นี่เพิ่นลิง
เราจะไปให้
กันแน่นะ
เราจะสรศรีด้วยบ้านห้วยน้ำเที่ยงด้วย แล้วก็
สามบ้าน
โรงเรียนที่กกตูมด้วย
โอ
สี่หมู่บ้าน
แต่ว่ารถ้จะเอากลับเป็นรถใครวะเนี่ย
สองคันพุ่นน่ะ
ถึงกกอกเลยเหรอ
อ๋อกูก่อกับรถก็อัปเดต
เราจะตัดแล้วก็ไปให้โรงเรียนเป็นอาหารกลางวัน
อื
อืม
เราจะ
มสาธุ
คือถ้าเราถ้าเราตัดอย่างนี้คนเดียวเราจะจะทันลุงไหมเนี่ยลุงเขาจะไปกันแล้ว
พอแล้วดอก
อ่ะเฮ้ย ก็คือตัดออกไปเก่าโพดไปเลย
ใส่ ตะลุ ปาด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่หันก้นมาเบิ่งดูล่ะ
โลภมากว่าเอาเงาไหมแม่
ปาดอันนั้นตัดหักเลยไหม
ตัดออกตัดออก
ถ้าตัดอย่างนี้มันจะมันจะขึ้นใหม่อีกไหมคะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอป้าแตนมีเธอเดียว
อ๋อมีเท่าเดียว
อ๋อตัดแล้วก็คือถิ่มเลยมันบ่ครับผม
อ๋อก็คือตัดแล้วทิ้ง
อ๋อแต่ป้าโลภมาก
อ๋อก็คือว่าเป็นหยัง
เลย
แต่มันกรอบมากทุกคน
อุ้ยเราเสียดายเนาะ
เราเสียดายมันกรอบมาก
กินกินสดๆได้บ่นี่
เออ
ฮะ
อ่ะกินสดๆนุ
กินสดๆเลยได้บ่นี่
นุกินโชว์หน่อยเร็ว
สดต้นประกาศข่าวนะ
ถ้ากาดก็กินโซจังแซ่บ
บ่ครับ เฮากัดกินหัวมันคาต้นเลยบ่นี่
เอาเลย
อ่ะอันนี้อันนี้เรากินได้เลยใช่ไหม
ได้เลย
เราต้องปอกประมาณนี้ใช่ไหมคะ
จ้า
เอาออกอีกแน่นะใบใหญ่ๆนะเอาออกอีก
อันนี้ออกไหม
หุยนุ
หัวนี่ไงนี่
อันอันป้าแตนเอากันเพื่อมันซ้ำน้ำ
หวานมาก
โอ้กันเพื่อมันซ้ำ
อ๋อโอเคเอากันไว้พะยามนะเขาเจ้าตะ
อ๋อ
อืม
ลิมเอา
เพื่อมันซ้ำเนาะ
หวานจริงฮะ
ไปปอกมาอีก
อ๋อค่ะ
โอ้สวยมากอ่ะ
นี่หัวนี่ไงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
นี่หัวข่อยเลี้ยงให้เจ้าแรกๆนะ
ไปโทรเอา
นี่นี่นี่หัวนี่หัวนี่
บรรดาจ่ามาไหมมันมันจะไม่ไหวนะเราต้องกระหล่ำทั้งประกาศ
ต้องได้แบกเนาะ
เออ
เออให้เพิ่นตัดซะเขาว่าจังเร็ว
เออ
แมงควบอยู่ไหน
<laughs>
ตัดอันเดียวคือสิบ่ได้หัวใจอยู่
เอาอันอันเอาย่างละถุงมันบ่
แมน นั่นเห็นไหมเพิ่น
โรงเรียนละถุงใช่ไหม
เพิ่นตัดแป๊บเดียว
อ่าเอาสามถุง
หรือว่า
อืม
พอไหมละถุงอันนี้เอา เดี๋ยวจะไปให้ฝากชาวบ้านที่กกอกด้วย
โอ้
ก็ อย่างละห้าเนาะ
โอ้นะเพิ่น
อย่างละห้าถุง
ก็ก็แล้วแต่เจ้าที่พิจารณา
ผักกาดห้าถุงค่ะหนูไม่รู้ว่าห้าถุงเยอะขนาดไหนเราไม่รู้
ห้าถุงก็ถุงละสิบโลแหละ
ถุงละสิบโล
หัวหนึ่งกับหัวละโล
จ้าหัวละโลกว่าเลยนะ
อืม ตาช่างก็มีพร้อม
หัวนี่ไงไง
นะนี่นะคะ เอฟ ซี นี่เขามีเทคนิคเขาก็จะเร็วนะฮะ
เดี๋ยวไปฝากผู้ใหญ่บ้านจะประดงด้วย
อย่าลืมเด้อกระหล่ำไปให้แม่ยายพาขันสมนะ
เอาแม่มันจะผ้าลืมมันจะผ้าเลยเลย
อืม
ให้แม่ยายพาขันสมนะ
ผมลืมไม่ไง
คันส้ม
แล้วขันแล้วขันสมแซ่บเด้อแม่ยายพา
ผักกาดเอาผักกาดห้าถุงก่อนแล้วก็กระหล่ำอีกห้าถุง
ครับ
อืม
ประมาณนี้ก่อนแต่ว่าให้กระต่ายคนเดียว ทุกตัดซอยแล้ว
เอามันมันมีมีดอันเดียวเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยแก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 เร็วนะเนี่ย
แม่มีกี่อันคะ
อันป้าแตนย่างไปอันเบิ้งอันกระตาเด้อ
อ่ะ
มาลูกทุกตัดเป็นทุกตัดถุงหัวควรกันอ่ะทุกตัดมึงรู้
โอ้โหตกคันแท้แล้วคนเปลี่ยนเบิ่นละดิ
ภาษาต้องตัด
อ่ะ
เอามานี่มามาพี่ตัดนี่มา
นี่นะคะเอฟ ซี ป้าแตนเหมานะฮะ
แม่แม่เดียวค่ะแม่มีน่ะ
บ่
เหมาผัก ไป ตั้งแต่ป้ารับโชคนะป้าก็ ตัดสดๆจริงๆสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดี